สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ศาลเจ้าขุนรัตนาวุธนะครับ เราจะมาบริจาคโลงศพกันนะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปข้างในกันนะครับ
ขอตามนะคะสาธุข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมมงคลชีวิตให้แก่ตัวข้าพเจ้า และครอบครัวข้าพเจ้า เนื่องด้วยในวันนี้ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลค่ะ ได้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญบริจาคโลงศพให้ศพผู้ยากไร้ศพไร้ญาติถ้ามีท่านหนึ่งท่านใด มานำโลงที่ข้าพเจ้าบริจาคนำไปใช้ข้าพเจ้าก็ขอฝากโรคภัยไข้เจ็บขอกรรมไม่ดีต่างๆ ที่จะมาเบียดเบียนที่ตัวข้าพเจ้า ขอให้ท่านนำกลับไปทิ้งไว้ยังปรโลกด้วย สิ่งใดที่ดี โชคลาภที่ดีข้าพเจ้าขอนำกลับออกมา และเมื่อข้าพเจ้าประสบโชคลาภที่ดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี จะมาร่วมทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านอีกในครั้งต่อไปตั้งจิตอธิษฐานค่ะ
ตั้งใจถึงคะขออนุญาตกล่าวนามสาธุข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขออาราธนาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยปกปักรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ อันมีพระบรมสารีริกธาตุองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จรัตนโกสินทร์องค์หลวงปู่ทวดองค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีขอจงได้โปรดมาเป็นสักขีพยานให้แก่ข้าพเจ้าเนื่องด้วยในวันนี้ข้าพเจ้าได้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญบริจาคโลงเพื่อเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากถ้าหากวันหนึ่งวันใดที่ตัวและครอบครัวข้าพเจ้าถูกกระทำโดยเจ้ากรรมและนายเวรข้าพเจ้าก็ขออ้างอิงนำบุญและกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างสมไว้ในวันนี้ ขอจงได้มาเป็นคารวะปัจจัยมาจากโพยภัยทั้งหลายทั้งปวงให้หมดสิ้นจากการดำเนินชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเถิดตั้งจิตอธิษฐานค่ะองค์พระแม่กวนอิมค่ะขออนุญาตกล่าวนามสาธุขอให้เทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยจัดส่งกุศลผลบุญของข้าพเจ้าให้ถึงมือเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเป็นชะตาศพผู้ยากไร้ศพไร้ญาติถ้าเกิดท่านใดต้องการใช้กุศลผลบุญของข้าพเจ้าขอให้มารับตั้งแต่เวลานี้เจ้ากรรมนายเวรที่เบียดบังอยู่ตามกิจการร้านค้าเคหะบ้านเรือนและการทำงานของข้าพเจ้าอีกทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่เบียดบังอยู่ที่ตัวข้าพเจ้าอยู่ที่ครอบครัวข้าพเจ้าตลอดจนการเดินทางทั้งไปและมาของข้าพเจ้าขอจงได้มารับรู้และมารับกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำให้ในวันนี้และขอได้โปรดหลีกทางให้แก่ข้าพเจ้าประกอบสัมมาอาชีพประสบผลสำเร็จที่ดีพบโชคลาภที่ดีข้าพเจ้าจะมาร่วมทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านอีกในครั้งต่อไปตั้งจิตอธิษฐานค่ะเจ้ากรรมนายได้กล่าวคำว่าสาธุขออนุญาตกล่าวนามสาธุเจ้ากรรมนายเวรถ้าเป็นชะตาถ้าเกิดท่านใดต้องการใช้กุศลผลบุญของข้าพเจ้าขอให้มารับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปสาธุ วัดตามนะคะขอให้โชคลาภวาสนาที่ดีจงมุ่งมาสู่ตัวและครอบครัวข้าพเจ้าเหมือนจากเปลวเพลิงนี้โรคภัยไข้เจ็บขอการไม่ดีต่างๆขอให้มาลายหายสูญในท้องเวลาแห่งนี้ด้วยเถิดสาธุ